ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສຳບາຍດີທ່ານທີ່ຮັກແພງທຸກໆທ່ານກັນແລ້ວກັນເນາະ. ຕອນນີ້บ่าวเคมาอัปเดตอยู่ที่สวนไร่อ้อยเนาะ บ่าวเคก็ผ่านมา ผ่านทางผ่านเมือบ้านบ่าวเคเนาะพี่น้อง คือบ่าวเคมาขายของตลาดน้อยมื้อนี้ ขายข้าวต้มขนมของอยู่ของกินเนาะ หลากหลาย ข้าวต้ม ข้าวต้มทอด หรือว่าไก่ KFC หลายอย่างหลายแนวบ่าวเคขาย <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง เหลือขนมกะล่องมาลองตองแต่งอันนี้ในรถบ่าวเคเนาะ ก็เหลือบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเคก็สิโง่กลับคืนเมือสู่หมู่บ้านบ่าวเค สปป ลาว พี่น้อง บ่าวเคก็ลำบากเสียเหลือเกินเนาะพี่น้องเนาะ แดดๆ นี่ก็ไปเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ตอนนี้ไร่อ้อยก็งาม กำลังเขียวเด้อพี่น้องเด้อ เขียวพุ้นน่ะ เพิ่นเร่งเนาะ เร่งใส่ปุ๋ยเนาะ อู้ เห็นแล้วใหญ่กว้างพี่น้อง สุดแสงหูแสงตา ใกล้หมู่บ้านบ่าวเคนี่แหละเนาะ ตอนนี้เมื่อก่อนเพิ่นสิใช้คนงานตัดอ้อยเนาะ แต่ตอนนี้เพิ่นใช้เครื่องเนาะ ใช้เครื่องตัดอ้อย ตอนนี้ก็บ่ได้มีคนมาตัดอ้อยเนาะ แม้กระทั่งปลูกเพิ่นก็ยังใช้รถเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เนาะ ใช้รถปลูกเนาะ งามกำลังเขียวเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ เพราะว่าเพิ่นมีโรงงาน โรงงานน้ำตาลมิตรลาวตั้งอยู่เซโนเนาะ สะหวันเซโนนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ โรงจักร หรือว่าย้ายฐานการผลิตมาแต่ประเทศไทยพุ้นแหละพี่น้อง มาตั้งอยู่เซโนเนาะ บ่อนเศรษฐกิจพิเศษสะหวันเซโนนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ประเทศลาวกำลังเนื้อหอมเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังจับตามองอยู่ต่างชาติเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ แหล่งธรรมชาติก็ยังเหลือหลาย เห็นบ่พี่น้อง อันนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ปลูกเด้อ เพิ่นตัดเรียบร้อยเนาะบ่อนนี้ แต่บ่อนนี้เพิ่นปลูกแล้วพี่น้อง กำลังเขียวอยู่ เห็นบ่ อัปเดตให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ว่ามันกว้างมันใหญ่ส่ำใด พู้น บ่าวเคขี่รถมาแต่ทางนี้พุ้นแหละ นี่ พู้ พู้ อ้อมไปพู้ โอเคพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องบ่าวเค สปป ลาว แหน่เด้อ ขอบมกขอบใจพี่น้องทางลาว แล้วก็พี่น้องทางฝั่งไทยนำเด้อ หรือว่าอยู่ต่างประเทศ อยู่ต่างแดนนำเนาะ คิดถึงสู่คู่สู่คนนะครับผม สิลาโดยภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละอ้อยงามๆ แบบนี้แหละ กำลังขึ้นเด้อพี่น้อง กำลังเขียวเนาะ บ๊ายบาย สบายดีกันสู่ทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องน้องไซลานี่เด้อ สบายดีสู่ผู้ทุกคน สวัสดีครับ